ปัจจุบันก็ศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์ครับสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ เรียนเกี่ยวกับเบื้องหลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผลิตภาพยนตร์การกำกับภาพยนตร์การตัดต่อหรือว่าแม้แต่การใช้กล้องหรือแม้กระทั่งภาษาอังกฤษเพื่องานนิเทศอย่างเงี้ยครับก็จะครอบคลุมหมดในส่วนตรงนี้ครับที่เป็นเบื้องหลังทั้งหมด ที่เลือกเรียนคณะนี้นะครับเพราะว่าชอบครับชอบในภาพยนตร์ชอบในการถ่ายทำแล้วก็ผมเป็นคนที่กล้าแสดงออกด้วยเป็นคนที่ชอบร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วผมเคยแสดงมาแล้วผมรู้ว่าเบื้องหน้ามันเป็นยังไงบ้างแต่ว่ากับเบื้องหลังเนี่ยผมยังไม่เคยได้เรียนรู้ผมก็เลยเลือกที่จะเข้าสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลครับเพื่อเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับอะไรต่างๆองค์ประกอบต่างๆในการจัดทำภาพยนตร์ สิ่งที่ผมชอบในงานเบื้องหลังในการที่ผมเรียนที่สุดก็คือการเป็นผู้กำกับครับเพราะว่าการ ดีไซน์งานออกมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพล็อตเรื่องหรือว่าการเขียนบทต่างๆมันต้องออกมาให้มันมีความ make sense กันแล้วก็เชื่อมต่อกันคอยเป็นหัวเรือที่จะแก้ปัญหาในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออกกองครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคาดเดาหน้างานได้ว่าฝนจะตกไหมอากาศจะเป็นยังไงแสงจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องคิดมากๆซึ่งผมชอบงานในตำแหน่งตรงนี้ครับ เวลาว่างจากการเรียนนะครับก็จะมาช่วยงานที่บ้านเนี่ยครับเป็นร้านตัดสูทซาฟารีครับก็จะมาช่วยหยิบจับเล็กๆน้อยๆช่วยป้ากับลุงอะไรเงี้ยครับร้านตัดชุดที่ผมทำงานอยู่นะครับก็จะอยู่ติด BTS สะพานควายเลยครับทางขึ้นบันไดเลื่อนชื่อว่าร้านลอยครับ ชุดก็จะเป็นชุดข้าราชการแล้วก็เป็นสูทซาฟารีสำหรับองค์กรต่างๆ จุดเริ่มต้นของการมาทำงานร้านนี้นะครับเพราะว่าผมก็พักอยู่นี่อยู่แล้วกับพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็เป็นช่างที่ร้านนี้ครับสุดท้ายแล้วก็เหมือนว่างจากการปิดเทอมครับคุณป้าก็เลยชวนมาว่ามาช่วยงานหน้าร้านไหมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มาทำงานช่วยป้ากับลุงหน้าร้านที่ร้านนี้ครับ1วันในการทำงานนะครับค่าแรงก็จะอยู่ที่350 บาทครับถ้าไปข้างนอกไปส่งงานข้างนอกคุณป้าก็จะมีให้ค่ารถหรือว่าค่าขนมเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยครับ ความภูมิใจในการทำงานนะครับก็จะเป็นการทำงานแล้วก็เก็บเงินครับผมเก็บเงินซื้อแท็บเล็ตครับมาไว้เรียนได้ ตอนนั้นที่ได้แท็บเล็ตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมนะครับผมก็ภูมิใจมากครับที่อย่างน้อยเรามีเหมือนคนอื่นที่แบบว่าได้เรียนด้วยความที่ปัจจุบันมันก็เป็นยุคดิจิตอลด้วย ในความลำบากของผมนะครับก็จะเป็นด้วยที่ครอบครัวผมไม่ได้มีผมก็เลยเลือกที่จะกู้กยศเรียนครับ อยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยเพราะว่าค่าเทอมเทอมหนึ่งก็หลายบาทนะครับผมก็เลยเลือกที่จะกู้เรียนกยศครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยครับเป้าหมายที่มารายการดวลเพลงชิงทุนนะครับก็อยากนำเงินรางวัลเนี่ยไปซื้อของที่ต้องใช้ในการทำงานของผมก็คือเป็นกล้อง DSLR ครับถ้าผมมีกล้องเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดในสิ่งที่ผมเรียนมาได้แล้วก็มันสำคัญมากเวลาออกกองอะไรเงี้ยครับ ขอฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็พ่อกับแม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ